ครับ
ค่ะมาเรื่องแรกมาเตือนภัยกันหน่อยคุณเป็นไหมคะเคยไหมที่บอกว่าเวลาสั่งซื้อสินค้าออนไลน์สั่งเยอะเหลือเกินจำไม่ได้ว่าตัวเองสั่งซื้ออะไรไปบ้างจู่ๆก็มีคนโทรศัพท์มายกตัวอย่างเช่นดิฉันคุณธิดารัตน์ต้องโอนเงินหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะเป็นค่าพัสดุกำลังง่วนๆทำงานอยู่ไม่ว่างก็รีบโอนไปปรากฏว่ามันเกิดเคสแบบนี้จริงๆคุณผู้ชมแต่ผู้เสียหายเขายืนยันว่าเอ๊ะเขาไม่ได้สั่งสินค้านะแต่ว่าคนที่บ้านเนี่ยรับเอาไว้ให้ก่อนแล้วก็จ่ายเงินไปด้วยแต่ในกล่องพัสดุมีอะไรเปิดมาถึงขั้นตกใจไปดูพร้อมกันค่ะ
ใครส่งมาก็ไม่รู้อ่ะแม่ได้สั่งหรือเปล่าคะ
เอ๊ะไม่ได้สั่งนะ
อ๋อ
เออมันคืออะไรอ่ะ
จากร้านไหนคะ
ดูสิ
คือแบบนี้ค่ะอันนี้ยังไม่ได้เปิดนะเดี๋ยวจะพาไปเปิดคือคลิปผู้เสียหายเขาได้รับพัสดุปริศนาเขายืนยันว่าเอ๊ะเขาไม่ได้สั่งสินค้านะแต่เมื่อวันที่เจ็ดมกราคมที่ผ่านมามีพัสดุส่งมาถึงที่บ้านเลย
ปีม
เขาบอกว่าบ้านเขาอยู่ที่จังหวัดเลยส่งตรงมาถึงบ้านแล้วก็มีการเรียกเก็บเงินปลายทางด้วยหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาท และผู้รับเขาสงสัยแต่ก็จำใจนะต้องจ่ายเงินให้กับพนักงานขนส่งพัสดุในเวลานั้นไปแต่พอแกะดูสิ่งที่ได้คือสายชาร์จโทรศัพท์มือถือค่ะ คราวนี้อีกคลิปหนึ่งให้คุณผู้ชมดูกันหน่อยอีกคลิปหนึ่งเป็นคลิปจากผู้เสียหายคนหนึ่งอยู่ที่จังหวัดลำปางถูกโพสต์เอาไว้ค่ะในกลุ่มของผู้เสียหายคือเขาบอกว่าเขาเนี่ยได้รับสินค้าปลายทางมันระบุว่ามาจากร้านปริมช็อป เขาอยากจะเตือนภัยหน่อยกรณีที่ไม่ได้สั่งสินค้าแต่กลับได้พระเครื่องค่ะคุณผู้ชมส่งมาจากอำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชส่วนเบอร์โทรศัพท์ของผู้ส่งที่ติดอยู่ที่หน้ากล่องเขาบอกเขาลองโทรกลับไปแต่ปรากฏว่าติดต่อไม่ได้ค่ะ
เนี่ยไอ้หยังก็บ่ฮู้เนี่ย แล้วแค่เนี่ย
แม่ไก่รถตรงนี้เอ๊ะ
เอพระ
ไอ้ไข่แล้วไข่สั่งไอ้ไข่
เรียบร้อยก็มีทำได้สั่งปฏิเสธกลับไปเลย
งงสิฮะเพราะว่าไม่ได้สั่งนะครับจู่ๆเนี่ยคือได้ไข่มานะเป็นพระเครื่องชื่อดังในทางทางภาคใต้นะฮะนอกจากนี้แล้วนี่คือว่ายังมีผู้เสียหายจากจังหวัดขอนแก่น
ค่ะ
ระยองกำแพงเพชรเขาก็ได้รับพัสดุจากร้านดังกล่าวเหมือนกันนะครับบางคนเนี่ยคือได้แบงก์กาโม่ฮะกับพระเครื่องครับแล้วก็มีคอลลาเจนด้วย ส่วนวันที่ที่ส่งนะครับใกล้เคียงกันก็คือวันที่ เจ็ด แปด มกราคมที่ผ่านมาราคาสินค้าเนี่ยก็อยู่ราวๆนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบแปดบาทถึงหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาททีนี้พอเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นมานะครับ
เนี่ยไอ้หยังก็บ่ฮู้เนี่ย
สภาองค์กรของผู้บริโภคเนี่ยนะฮะออกมาเตือนภัยเลยครับว่าให้ระวัง เพราะว่าหากใครเนี่ยได้รับพัสดุจากร้านค้าปริมช็อปนะอย่าเปิดกล่องควรตรวจเช็คไปยังเบอร์โทรศัพท์ของผู้ส่ง หากติดต่อไม่ได้นะครับให้ตั้งข้อสังเกตและก็ปฏิเสธการรับพัสดุดังกล่าวนะครับ
คือตอนนี้กลุ่ม Facebook ผู้เสียหายจากร้านดังกล่าวเนี่ยมีประมาณสัก หกสิบ คนได้แล้ว ต้องบอกว่ายอดนี้เบื้องต้นเท่านั้นนะคะคุณผู้ชม ส่วนผู้ร้องเรียนที่ส่งหลักฐานมายังสภาองค์กรของผู้บริโภคเนี่ยมีประมาณสัก สิบเจ็ด คน ซึ่งมีการประสานไปยังบริษัทขนส่งพัสดุเอกชนแล้ว เพื่อขอให้ตรวจสอบร้านปริมช็อป และก็ต้องระงับการโอนเงินไปยังเจ้าของร้านดังกล่าวด้วย
อืม
ต้องเล่าให้คุณผู้ชมฟังแบบนี้ว่าดิฉันและคุณแม่เกือบจะตกเป็นผู้เสียหายแล้วจากก่อนหน้านี้นะคุณผู้ชมประมาณสัก
ฮะ
สองสาม เดือนนี้เล่าเคสส่วนตัว คุณแม่อยู่ๆก็มีคนโทรศัพท์มาบอกว่าเนี่ยสั่งสินค้าเอาไว้หรือเปล่าเก้าร้อย
อืม
บาทมาส่งถึงหน้าบ้านแล้ว
ครับ
แม่ก็งงๆเออสงสัยสั่งเอาไว้มั้งแต่ในใจตอนนั้นไม่ได้สั่ง แต่พัสดุส่งมาถึงบ้านแล้วก็อยากจะรับจะโอนเงินดีนะดิฉันเอ๊ะเอาไว้ก่อนไม่งั้นเสียเงินไปแล้วนะเก้าร้อย
ฮะ เออ คือนี้
บาท
ปัญหาส่วนใหญ่ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะก็คือว่ามันเป็นสินค้าที่ว่าเก็บเงินปลายทางครับ
ค่ะ
แล้ว คนรับเนี่ยต้องการขอตรวจสอบนะ
อืม
แต่ว่าถูกปฏิเสธในการตรวจสอบไงทั้งที่อยากจะรู้เหลือเกิน ว่าตกลงแล้วเนี่ยเราสั่งอะไรมาหรือเปล่าถ้าเกิดเห็นสินค้าเนี่ยมันพอกับแบบคับคายคับคาบ้างนะครับใครที่มีปัญหาแบบนี้เกิดขึ้นนะครับชมสามารถเข้ามาแลกเปลี่ยนกันได้เพราะว่าเราชวนหน่วยงานนะครับที่มาไขคำตอบฮะกับข้อกฎหมายว่าตกลงแล้วเนี่ยวันหนึ่งเราได้รับสินค้าแบบนี้มาทางออกนั้นจะเป็นอย่างไรท่านแรกนะครับเราเชิญนะคุณพัฒนากรที่ปุญญรัตน์ครับท่านเป็นหัวหน้างานศูนย์บริการผู้บริโภคแบบเบ็ดเสร็จนะของสภาองค์กรของผู้บริโภคครับ ท่านถัดไปครับแน่นอนฮะเรื่องของข้อกฎหมายนั้นสำคัญมากครับเราเชิญอาจารย์เจษฎานุจารีครับทนายความผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมายฮะสองท่านสวัสดีนะครับ
สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ผมขอคุยกับหัวหน้าพัฒนากรได้ไหมฮะเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยโอ้โหประสบปัญหาเยอะเหลือเกิน เพราะว่าอะไรฮะบางทีเนี่ยแหมนักช็อปนะทางออนไลน์บางทีไม่รู้เลยฮะว่าตกลงแล้วในสินค้าไหนจะมาส่งกันบ้างแต่จริงๆทุกวันนี้สามารถตรวจสอบผ่านทางแอปพลิเคชันได้ดูได้ว่าเดินทางไปตรงไหนแล้วแต่ปัญหาที่เกิดขึ้นคือเป็นสินค้าเก็บเงินปลายทาง
ครับ แล้วก็ไม่ได้สั่งด้วย
วันนี้สั่งด้วยตรงนี้เนี่ยสามารถที่จะดำเนินการเอาผิดยังไงได้บ้างครับ
ครับ โดยหลักแล้วเนี่ยนะครับผมว่าตัวขนส่งเองเนี่ยซึ่งส่วนใหญ่ก็จะอ้างว่าเป็นคนกลางนะจริงๆมันมีกฎหมายประมวลแพ่งมาตราหกร้อยยี่สิบสามเดี๋ยวคงจะให้อาจารย์เจช่วยเสริมแล้วกันว่าความรับผิดของขนส่งเนี่ยจะ
อืม โอ้
สิ้นสุดเมื่อไหร่แล้วถ้าสมมติมีเข้าข่ายในลักษณะฉ้อโกงหรือประมาทเลินเล่อที่
อืม
ทำให้ตัวผู้บริโภคเสียหายเนี่ยก็สามารถเรียกร้องความผิดทางแพ่งต่อผู้ขนส่งได้ครับ
อืมทีนี้บอกว่าความเสียหายที่เกิดขึ้นเนี่ยร้อยกว่าบาท
ครับ
ร้อยห้าสิบแปดบาทร้อยห้าสิบเก้าบาท ในเชิงทางแพ่งเนี่ยเราสามารถที่จะดำเนินการที่เอามากกว่านั้นได้ไหมฮะหรือว่ายังไงฮะ
ได้ครับถ้า ตัวคดีผู้บริโภคเนี่ยมันจะมีเรื่องบัญญัติเรื่องความเสียหายเชิงลงโทษนะครับอันนี้ก็จะเป็นประมวลกฎหมายที่จะอยู่ในการพิจารณาคดีละแต่อาจจะไม่ได้ลงลึกเพียงแต่ว่าจะมาเท้าความของ
โอ้ อืม
กรณีนี้ที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่เจ็ดมกราเนี่ย
ครับ
ผู้เสียหายเนี่ยก็ร้องมาทางสภาออนไลน์เนาะวันที่เจ็ดก็เป็นวันเสาร์
ครับ
ก็ก็ยังทำงานในแง่ของที่จะตรวจสอบแล้วก็เห็นข้อมูลผิดปกติว่ามีผู้ร้องเรียนเนี่ยจากร้านค้านี้ร้านเดียวเลยจำนวนมาก
ครับ อืม
นะครับแล้วก็พยายามแนะนำผู้เสียหายว่าท่านต้องดำเนินการอะไรบ้างหนึ่งรีบโทรหาบริษัทขนส่งว่าให้ช่วยอายัดเงินก่อนนะครับว่า
โอ้
พัสดุเนี่ยเราไม่ได้สั่ง
ครับ
นะครับแล้วก็ให้ช่วยอายัดแต่ว่าเงื่อนไขของขนส่งอีกก็จะต้องบอกคุณต้องไปแจ้งความซึ่งมันจะมีขั้นตอนกว่าจะดำเนินการเสร็จสิ้นเนี่ยโดยปกติถ้าเป็นมิจฉาชีพเนี่ยเงินโอนไปถึงเขาปุ๊บมันก็หายไปแล้ว
อืม
นะครับเราก็ยับยั้งในแง่ของเรื่องขนส่งก่อนแล้วก็ไปแจ้งความ
ครับ
แล้วก็มาร้องเรียนส่วนของสภาองค์กรของผู้บริโภคช่วยให้ช่วยดำเนินการนะครับแต่ว่าพอวันจันทร์เนี่ยทางสภาเองก็มีการทำหนังสือถึงบริษัทขนส่งรายนั้นนะครับว่ามันเกิดเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้แล้วก็ยังมีผู้เสียหายจำนวนมากขอให้ท่านช่วยยับยั้ง
อืม
account นี้ว่าไม่ให้มีการส่งสินค้าแล้วก็อายัดเงินจำนวนที่จะต้องส่งต่อให้กับร้านค้ารายนี้นะครับที่เขาจดทะเบียนกับคุณ
อืม
ค่ะ
นะครับแต่ว่าอย่างที่เรียนให้ทราบก็คือว่าการติดต่อค่อนข้างจะ ล่าช้า แล้วถ้าสมมุติว่าเราไม่ได้ใช้อ้างอิงในเรื่องกฎหมายแพ่งเนี่ยกว่าฝ่ายกฎหมายเขาจะต่อมาเนี่ยประมาณวันพุธพฤหัสละ
โอ
หลังจากที่เขาทราบเรื่องว่าสภา
้
ดำเนินการที่จะให้เขาชดใช้เยียวยาเนี่ยวันศุกร์ก็มีการโอนคืนให้กับผู้เสียหายทั้งหมดแล้ว
ครับ
อืมท่านหัวหน้าคะ
นะครับ
แต่คราวนี้เวลาที่คนสั่งสินค้าส่วนใหญ่นะ บางคนบอกลืม
ครับ
สั่งวันหนึ่งเป็นสิบรายการเลย คราวนี้สินค้ามาส่งที่บ้านบอกคุณแม่รับให้หน่อยแบบนี้ แต่มันมีอยู่อย่างหนึ่งที่มันควรจะเป็นสิทธิ์ของเราหรือไม่บอกเก็บเงินปลายทางเพื่อป้องกันว่าสินค้ามันไม่ตรงปกว่าเราได้สินค้าจริงๆหรือเปล่า อยากจะขอกรีดดูในกล่องเปิดดูได้ไหม แต่พนักงานขนส่งบอกไม่ให้ ดึงกล่องคืนบอกถ้าคุณจะเปิดต้องจ่ายเงินก่อน ความจริงสิทธิผู้บริโภคควรจะเปิดได้หรือเปล่าคะ
จริงๆเนี่ยมันมีกฎหมายแพ่งเดี๋ยวผมให้อาจารย์เจตตอบแล้วกันนะครับว่าสัญญาซื้อขายเกิดเนี่ยกรรมสิทธิ์มันตกเป็นของผู้ซื้อผู้ขายมีหน้าที่ส่งของมอบสินค้าให้ตรงตามที่สั่งนะครับเดี๋ยวผมอาจจะให้อาจารย์เจตช่วยตอบประเด็นเรื่องข้อกฎหมายแล้วกันแต่ว่ากำลังจะบอกว่าในการซื้อขายออนไลน์เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มันเป็น สถิติในสำนักงานตำรวจแห่งชาติเป็นอันดับหนึ่งเลย
อืม
อืม
นะครับถ้าท่านตามติดตามในแง่ของข่าวสารเนี่ยว่ามิจฉาชีพนะครับแฝงตัวอยู่ในแพลตฟอร์มซึ่ง เลือกซื้อเสร็จมันก็จะมีสองอันดับสามอันดับนะครับคุณเธอหนึ่งสั่งซื้อสินค้าแล้วโอนเงินก่อนแล้วก็ไม่ได้ของเลยนี่มิจฉาชีพชัดๆกับสองสั่งซื้อแล้วส่งมาไม่ตรงปกก็จะเข้าเงื่อนไขของน้องแป้งนะครับแล้วก็สามเนี่ยก็คือไม่ได้สั่งเลยของพัสดุลอยมา
ค่ะ
อืม
นะครับสิ่งที่จะต้องควรระวังโดยปกติฉลากขนส่งเองก็จะมีหมายเลขนะครับถ้าท่านสังเกตท่านโทรก่อนเลยนะครับว่าติดต่อได้ไหมอย่าเพิ่งตกเป็นเหยื่อนะครับโทรก่อนเลยถ้าโทรไปปุ๊บไม่รับสายปฏิเสธเลยครับ
อืม
ไม่ต้องไปเปิดดูตัดใจไปเลยครับเพราะเรายังไม่ได้ชำระเงินนะครับแต่กรณีที่ตกเป็นเหยื่อในแง่ของเรื่องสินค้าไม่ตรงปกก็จะมาเข้าในส่วนของเรื่องประมวลกฎหมายแพ่งที่ผมแจ้งให้ทราบนะครับว่าความรับผิดชอบของขนส่งยังมีอยู่นะ
อืม
มาตราหกร้อยยี่สิบสามก็คือหลักมันก็คือว่า ถ้าความรับผิดของขนส่งจะหมดไปเมื่อผู้รับสินค้าเนี่ยไม่มีสิทธิ์ไม่ได้โต้แย้งแล้วก็จ่ายเงินชำระราคาไป
ครับ
นะครับแต่ว่าถ้าทั้งหมายทั้งปวงเนี่ยถ้าเราได้ลบความผิดปกติสามารถแจ้งภายในแปดวันเนี่ยมันก็จะเข้าหลักกฎหมายนี้นะครับแล้วก็หลักที่สามก็คือว่าถ้าเกิดเป็นการทุจริตแล้วก็ประมาทเลินเล่อของผู้ขนส่งเนี่ยผู้ขนส่งยังไงก็ต้องรับผิดชอบ
ฮะ ครับแต่ว่าเดี๋ยวจะคุยในแง่กฎหมายนะขอพูดคุยกับทางด้านผู้เสียหายหน่อยแล้วกันนะครับเป็นตัวแทนของผู้เสียหายหลายๆคนในพื้นที่จังหวัดเลยนะครับขอขานชื่อว่าคุณแอมแล้วกันนะครับสวัสดีครับคุณแอมครับ
สวัสดีค่ะ
ครับรบกวนคุณแอมครับช่วยเล่าให้ฟังหน่อยฮะว่าความเสียหายที่เกิดขึ้นเนี่ยที่มาที่ไปเป็นอย่างไรครับ
เอ่อก็มีขนส่งหนึ่งมาส่งสินค้าเนี่ยค่ะกล่องเล็กๆชื่อชื่อคนส่งก็คือปิมช็อปอะค่ะ แล้วแม่เขาก็รับไว้ แล้วแม่เขาก็หันมาถามทุกคนในบ้านนะคะว่าเออใครสั่งให้แม่หรือเปล่าใครส่งใครสั่งของให้แม่อะไรเงี้ย แต่ว่าเออก็บอกไม่มีอย่างเงี้ยแต่แม่เขาก็สงสัยแม่เขาก็เลยแกะดูค่ะพอแกะดูก็ต้องจ่ายเงิน พอเปิดมาก็เป็นที่ชาร์จโทรศัพท์
อืม ครับ
ก็เลยเออ ค่ะ พอเป็นที่ชาร์จโทรศัพท์ก็เออแม่ก็ก็ถามอีกเนี่ยใครสั่งมา
ครับ
ก็เลยบอกว่าไม่มีไม่มีนะอย่างเงี้ยเลยเออรู้ละน่าจะน่าจะ เป็นของที่ไม่ได้สั่งมาแต่ว่าเขาส่งมาให้ก็เลยไป search หาใน Facebook อะค่ะ ก็เจอคนเสียหายอะค่ะหลายคนเลย
โอ้ฮะแล้ว
จากร้านเดียวกันค่ะ
แล้วที่ด้านหน้าเนี่ยกล่องพัสดุเนี่ยนะฮะคือจ่าหน้าซองเนี่ยถึงใครครับของถึงคุณแม่หรือว่าคุณแอมครับ
ของคุณแม่ค่ะ
อ๋อของคุณแม่แล้วเคยเจอแบบว่า
ค่ะ
จู่ๆพัสดุมาถึงบ้านแบบนี้กี่ครั้งแล้วฮะ
เออเพิ่งเจอเป็นครั้งแรกค่ะ
อืมเอ๊ะคุณแอมวันที่เจ้าหน้าที่ขนส่งเขานำกล่องพัสดุนี้มาให้ที่หน้าบ้านเขาได้พูดอะไรกับเราไหมคะหรือได้แจ้งเรื่องเกี่ยวกับร้านค้าไหมคะ
อ๋อ
ไม่ได้แจ้งอะไรเลยค่ะแค่มาบอกยอดที่ต้องจ่ายไปร้อยห้าสิบเก้าบาทนะคะ
อืมเสร็จแล้วให้เราโอนเงินไปให้บัญชีปลายทางเป็นบัญชีส่วนบุคคลใช่ไหมคะ
อืม
เออไม่ทราบเหมือนกันค่ะให้เงินสดกับพนักงานขนส่งไปอะค่ะ
เออเพราะว่าเก็บเงินปลายทางที่เขาเรียกว่าอะไรย่อว่า ซี โอ ดี พอได้มาปุ๊บเนี่ย
ใช่ค่ะ
ก็คือว่าจ่ายเงินให้กับคนที่มาส่งของอย่างนี้ใช่ไหมฮะ แล้วก็ตรวจสอบกล่องไม่ได้
ใช่ค่ะใช่
ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ปกปกติแล้วนี่ที่บ้านนี่สั่งของผ่านทางออนไลน์บ่อยไหมครับ
ค่ะ ก็ส่วนใหญ่ถ้าเป็นทาง Facebook นะคะก็จะเป็นแม่ค่ะแม่ชอบสั่งชอบแบบว่าไปกรอกที่อยู่อะไรเงี้ยชื่อที่อยู่ใต้คอมเมนต์บ้างหรือว่าอาจจะมีแบบแชทอะไรบ้างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ฮะฮะอ่าจะได้ข้อมูลพอสมควรฮะคุยกับอาจารย์เจษฎาตอบสักหน่อยฮะ
อ๋อ ค่ะ
ครับ
อย่างกรณีแรกที่เป็นปัญหาอย่างทุกวันนี้นะฮะคือว่า ทางด้านผู้ร้องเนี่ยเขาไม่ได้สั่ง
ครับ
แต่ว่าพัสดุมาถึงบ้านทีนี้ก็เข้าใจว่าแม่ใคร เป็นคนสั่งให้ไหม
ครับ
แล้วจ่ายเงินไปแล้วฮะอย่างนี้คือสามารถเอาเอาผิดได้ไหมอาจารย์ฮะ
จริงๆอันนี้ถือว่าสัญญามันไม่ได้มีนะเพราะว่าเขาไม่ได้แสดงเจตนาที่จะซื้อ
ครับ
นะฮะแต่พอมาปุ๊บเนี่ยมาส่งแล้วเนี่ยเราเกิดไปชำระเงินเนี่ย มันก็จะเริ่มเข้าเรื่องของการซื้อขายได้แล้ว
โอ
อืม้
นะฮะ โดยปกติเนี่ย ลักษณะอย่างเงี้ยมันมีคู่สัญญาอยู่สามฝ่าย
ครับ
คือคนส่ง นะฮะคนขน นะฮะแล้วก็คนรับ นะฮะถ้าสามฝ่ายนี้เนี่ย เวลาที่เขาเอาของมาส่งเนี่ยแล้วก็คนรับตามชื่อเนี่ยไปรับโดยไม่มีการอิดเอื้อน ยอมรับเลยเนี่ยผู้ขนส่งพ้นความรับผิด
โอ้
นะฮะแต่คนที่ส่งเนี่ยยังมีความรับผิดในเรื่องของสัญญาซื้อขายอยู่แต่อันนี้สัญญาซื้อขายมันมาเกิดเมื่อเมื่อตอนที่เขาไปชำระเงิน
ครับ
นะฮะ ตรงเนี้ยก็คือคือคือประเด็นปัญหาที่มันจะเกิดขึ้น
ค่ะ
อืม
อาจารย์คะแล้วอย่างประเด็นที่หนูสงสัยเมื่อสักครู่นี้ก็คือเรื่องของเวลาที่พัสดุมาส่งแล้วความจริงความเสียหายจะไม่เกิดขึ้นถ้าหากเรารู้ว่าในกล่องพัสดุมันเป็นสินค้าที่เราสั่งหรือเปล่าเราจะขอเปิดดูก่อนถ้าหากมันตรงเราจะยอมจ่ายเงินแต่อันเนี้ยค่ะเจ้าหน้าที่บอกว่าไม่ให้เปิดถ้าหากจะเปิดจ่ายเงินมาก่อน
โดยหลักการเนี่ยมันก็จะมีการในการตรวจความชำรุดบกพร่องนะฮะ
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าสินค้าส่งมาสมมุติว่ามันเป็นของแตกหักง่ายอยู่ในนั้นและถ้าเกิดเปิดมามันแตกหัก
อืม
คนที่ขนส่งอาจจะต้องมีความรับผิดชอบในเรื่องสินค้าที่มันแตกหัก
อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นโดยหลักการเนี่ยควรจะมีการเปิดได้
อืม
นะครับแล้วก็ถ้าหากว่าเขากลัวว่ามันจะมีปัญหาเนี่ยเดี๋ยวนี้เนี่ยกล้องโทรศัพท์มือถือบันทึกวิดีโอกันเลย
ครับ
นะฮะทั้งฝ่ายเขาและฝ่ายเราดูกันเพราะว่าจะได้ดูว่าสินค้านั้นมันถูกต้องตรงปกหรือไม่
ครับ
นะฮะแล้วก็มีความรับผิดชอบเนี่ยมันควรจะตกอยู่กับใคร
ฮะ
อืม
นะฮะ
ฮะอย่างนี้คืออย่างผู้ร้องเองนะผมเห็นเนี่ยมีในใน YouTube มีคนแสดงตัวมาว่าเราก็โดนเหมือนกันส่งสายชาร์จมา น่าจะคล้ายๆกันด้วยนะฮะทางที่เราเนี่ยก็ ไม่ได้สั่งอย่างนี้คือเราสามารถดำเนินการทางอาญาได้ไหมหรือว่าต้องตีไปเป็นเป็นทางแพ่งอย่างเดียวนะ
มันก็ ก็กึ่งกึ่งในเรื่องของการเป็นเป็นคดีอาญาได้นะครับ
อืม
เพราะมันมีการพยายามหลอกขายสินค้า
อืม
ที่
โอ้
ที่ไม่ได้คุณภาพหรือไม่ได้มีความต้องการของผู้ซื้อนะครับมัน
ครับ
ค่ะ
แต่ว่ามันก็ยังคาบเกี่ยวกับเรื่องคดีทางแพ่งเหมือนกันเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเราไป ถ้าเราไม่จ่ายเงินซะมันก็จะหมดปัญหา
เออๆ
อืม
อาจารย์คะแต่ปัญหาที่เกิดขึ้นอีกและที่น่ากังวลก็คือข้อมูลส่วนบุคคลของเราอย่างเช่นชื่อที่อยู่เขาสามารถเอามาจากไหนจนกระทั่งส่งสินค้ามาถึงบ้านเราได้อะค่ะ
ประเด็นตัวอย่างตะกี้นี่เห็นคือคุณแม่เป็นคนชอบซื้อสินค้าจากในในระบบ Facebook
ครับ
แล้วก็ไปคีย์คอมเมนต์ชื่อที่อยู่เอาไว้เพราะฉะนั้นเนี่ยมิจฉาชีพก็คงจะเอาชื่อชื่อที่อยู่เหล่านี้เนี่ยเอาไปใช้
ค่ะ
อืม
ในการส่งสินค้าอันนี้
คือแบบนี้ต้องระวังเลย
ครับผม
ห้ามส่งต่อข้อมูลส่วนบุคคลที่อยู่เบอร์โทรศัพท์อะไรแบบนี้ห้ามฝากไว้อย่างนี้เด็ดขาดเลยใช่ไหมฮะ
ครับ ปกติพวกนี้ควรจะไปอยู่ใน inbox
อ๋อ
อืม
มากกว่าที่จะไปเป็นแบบคอมเมนต์แบบทั่วๆไป
ใช่
ครับนี่ถ้าเกิดว่าถามหัวหน้าเพิ่มเติม
ค่ะ
ครับ
นะหัวหน้าพัฒนากรครับตัวอย่างอย่างคุณแอมเนี่ยเล่าให้ฟังว่าคุณแม่มีการไปโพสต์ไว้ใต้คอมเมนต์ก็เห็นชื่อที่อยู่เลยส่งมาได้นี่ถ้าเกิดว่าเป็นกรณีคนอื่นๆนะฮะ เขา เขาได้ที่อยู่มาได้ยังไงฮะ
เอ่ออย่างที่เรียนให้ทราบก็คือว่าเรามีความสงสัยอยู่สองประเด็นว่า บริษัทขนส่งเนี่ยมีความเข้มงวดในการคัดกรองผู้ส่งไหมกับผู้ขายหรือมีข้อมูลหลุดจากแหล่งใดอันนี้เราเราเรากำลังคิดอยู่นะครับแต่ว่ากรณีที่ผู้เสียหายเล่าประสบการณ์เนี่ยอันนี้เรื่องจริงฮะเราเห็นผ่านผ่านตาอยู่บ่อยๆเวลาเฟซบุ๊กที่มีการขายสินค้า
อืม อืม อืม
เอฟ ของอะไรเงี้ยก็จะบอกว่าให้โพสต์ชื่อที่อยู่เนี่ยผมว่านี่เป็นแหล่งข้อมูลสำหรับมิจฉาชีพที่จะไปหยิบฉวยแล้วก็ทำพฤติการลักษณะแบบนี้ครับ
ครับ
อ่าคราวนี้ทีมงานของเราได้มีการประสานไปยังบริษัทขนส่งแห่งนี้นะคะแล้วก็มีการทำหนังสือตอบกลับมาคือใจความเยอะมากคุณผู้ชมดิฉันขออนุญาตสรุปให้ฟังแบบนี้ทางขนส่งบอกว่าทางทีมงานได้เร่งประสานไปยังผู้เสียหายพร้อมได้มีการตรวจสอบข้อมูลของร้านค้าปริมช็อปพบว่ามีการเปิด
อืม
account กับทางบริษัทจริงๆค่ะดังนั้นเนี่ยทีมงานจึงได้ทำการปิดระบบการส่งพัสดุทุกรายการจากร้านค้าปริมช็อปทันทีพร้อมทั้งทำการติดแบ็คลิสต์ร้านค้าดังกล่าวด้วยรวมถึงมีการเตรียมส่งข้อมูลไปยังกองบัญชาการสอบสวนกลางคือตำรวจนะคะเพื่อให้เจ้าหน้าที่นั้นสอบสวนขยายผลต่อไปด้วยค่ะ
นะฮะทีนี้มีประเด็นนะครับที่อยากจะสอบถามทั้งสองท่านเหมือนกันเพราะว่าตามคำชี้แจงของบริษัทนี้เนี่ยเขาขอด้วยนะว่าไม่ขอเอ่ยชื่อบริษัทเขาได้ไหม
ค่ะ
แต่นี้มีประเด็นนะฮะที่เขาชี้แจงมาต่อสื่อมวลชนเนี่ยแล้วก็อยากให้สังคมรับทราบแล้วก็ทำความเข้าใจฮะอย่างประเด็นแรกฮะจะถามอาจารย์เจษฎาด้วยนะว่าผู้ประกอบการเขาอ้างว่าการขนส่งพัสดุทุกรายในประเทศไทยทำหน้าที่เป็นคนกลางในการจัดส่งพัสดุหรือสินค้าจากผู้ส่งไปยังผู้รับแต่เพียงเท่านั้น ผู้ให้บริการขนส่งไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับร้านค้าหรือว่ารู้เห็นต่อการกระทำที่ทุจริตดังกล่าวแต่อย่างใดอย่างนี้ฟังขึ้นไหมฮะอาจารย์ฮะ
ในกรณีนี้เป็นเป็นการเป็นทำหน้าที่เป็นตัวแทนของผู้ขายสินค้าในการรับเงิน
อืม
อยู่ด้วยนะครับเผอิญอันนี้เนี่ยเขามีความรับผิดชอบด้วยการคืนเงินให้นะครับ
อืม ค่ะ
อืม
นั่นอาจจะเป็นเพราะว่าเงินจำนวนนี้เนี่ยยังอยู่ในมือของบริษัทขนส่งซึ่งยังไม่ได้โอนไปให้กับตัวเจ้าของ
ครับ
ถ้าโอนไปแล้วเนี่ยก็อย่างที่ที่ท่านพูดนะฮะก็คือว่าวินาทีเดียวมันก็โอนหมดแล้ว
โอ้
นะฮะเพราะฉะนั้นในตรงประเด็นนี้เขาก็เลยยังมีเงินที่จะมาคืนให้ได้
อืม
นะฮะแต่ก็เป็นความรับผิดชอบเขาในฐานะที่เขาเป็นตัวแทนของผู้ขายสินค้า
อืม
อยู่
ค่ะ
ยังดีที่ว่ารับผิดชอบใช่ไหมฮะ
ด้วยส่วนหนึ่งครับผม
อืม
คราวนี้บริษัทมีการชี้แจงเพิ่มเติมด้วยอย่างที่อาจารย์เจษฎากล่าวไป คือทางบริษัทเขาบอกว่าเห็นควรว่ากรณีดังกล่าวเนี่ยเป็นกรณีแบบเร่งด่วนค่ะ แล้วก็มีผู้เสียหายนั้นเกิน ห้า คน จึงเห็นควรดำเนินการชดเชยให้ทันที โดยที่ไม่มีการร้องขอเอกสารทางกฎหมายแต่อย่างใด แต่ดิฉันกังวลเคสอื่นค่ะอาจารย์เจษฎาคะ
ครับ
กลัวเหลือเกินกลัวว่าเคสอื่นถ้าหากเจอแบบนี้ แล้วเวลาที่ไปขอความร่วมมือกับขนส่งอีกบริษัทหนึ่งซึ่งมันมีหลายๆบริษัทนะคะอาจารย์แล้วไม่ได้รับเงินคืนนะคะ ควรทำอย่างไรดีคะ
ก็ตัวนี้ก็ไปแจ้งความไว้ก่อนว่ามันมีการถูกหลอกลวงนะครับด้วยด้วยข้อความมันเป็นเท็จว่าว่ามีการสั่งซื้อสินค้าแต่โดยปกติเนี่ยโดยทั่วไปเนี่ยเราก็ควรจะระวังตัวก่อนว่า
อืม
อืม
พอมาถึงเนี่ย คงควรจะต้องหาคนซื้อ สั่งซื้อซะก่อน
ค่ะ
อย่างเคสตะกี้เนี่ยนะฮะตัวแม่เองเป็นคนรับเองซึ่งน่าจะรู้ว่าตัวเองเนี่ยมีการสั่งซื้อหรือเปล่าถ้าไม่สั่งซื้อเนี่ยปฏิเสธไปเลย
ครับ
อืม
อืม
ถ้ายกเว้นแต่ว่าบางคราวเนี่ยมันมาส่งในชื่อของลูกหลานไปทำงานแล้วก็ไม่รู้ว่าลูกหลานสั่งหรือเปล่า
ค่ะ
จะไปมัวถามเขามันจะไม่ทันหรืออะไรยังไงอันนั้นอีกประเด็นหนึ่งนะครับ
อืมฮะแล้วหัวหน้าภัทรกรฮะแบบนี้คือ มันต้องมีการแยกระหว่าง ไม่ได้สั่งแต่ว่าสินค้ามากับถ้าเกิดว่าส่งสินค้ามานะฮะแล้วก็ไม่ตรงปก ตรงนี้เนี่ยคือมันแยกออกจากกันเลยไหมฮะหรือว่ามันคล้ายๆกันฮะในการดำเนินการ
ในในมุมกฎหมายผมผมก็ยังมองว่าหลักมาตราหกสองสามเนี่ยมันเข้าในส่วนของความรับผิดชอบของขนส่งซึ่ง
อืม
ทันทีที่เรารับเรื่องเนี่ยเราจำกัดความเสียหายโดยการทำหนังสือด่วน
ครับ
ถึงบริษัทขนส่งนั้นแล้วก็ใจในส่วนของทางสภาเองเนี่ยก็คือถ้าเขาปฏิเสธความรับผิดชอบเราก็จะฟ้องแพ่งเลยเพื่อให้เป็นบรรทัดฐานว่าผู้ส่งสินรับสินค้าเสร็จไม่รู้จะไปติดตามที่ใครเพราะว่าขนส่งก็จะอ้างตามที่หนังสือชี้แจงเนี่ยว่าเขาเป็นคนกลางฉันไม่เกี่ยวแต่ความรับผิดชอบของตัวขนส่งมีแน่นอนครับ
อ๋อ ครับ อืม ครับ
อืม
วันนี้เนี่ยคือยังรับผู้เสียหายเพิ่มเติมได้เพราะว่าใน YouTube โอ้โหมีคนแจ้งเบาะแสมาเยอะเลยฮะหัวหน้าฮะ
ใช่
เชิญเลยครับยินดีนะครับก็อย่างที่เรียนให้ทราบว่าบริษัทขนส่งเนี่ยไม่เฉพาะรายนี้รายเดียวทุกบริษัทขนส่งเป็นลักษณะแบบนี้มีมิจฉาชีพืแฝงตัวเข้าไปใช้บริการของบริษัทขนส่งสิ่งที่บริษัทขนส่งเนี่ยควรจะร่วมมือกันรักษาอุตสาหกรรมของท่านนะครับว่าถ้ามันมีพฤติการแบบนี้แล้วท่านไม่เข้มงวดในการคัดกรองผู้ส่งผู้ขายแล้วก็ยินยอมเอ่อเป็น
อ๋อ อ ม อืม อืม
ตัวแทนในการส่งสินค้าที่ เป็นลักษณะการฉ้อโกงแบบนี้
ครับ
ท่านควรจะต้องรับผิดชอบต่อสังคมนะอันนี้สิ่งที่สภาฝากย้ำด้วยครับ
อืม แต่มันมีประเด็นหนึ่งว่าจะแก้ไขปัญหาอย่างเงี้ยคนที่บางทีสั่งสินค้าแล้วเก็บเงินปลายทางสมมติผมผมจะสั่งสินค้าแล้วผมก็ไม่มั่นใจร้านค้านั้นน่ะให้มาเก็บปลายทางแต่ว่าเราอยากจะเปิดดูกล่องนั้นนะฮะ
ค่ะ
เพื่อที่ดูว่าตกลงแล้วมันตรงปกหรือเปล่าถ้าเกิดไม่ตรงจะได้คืนไปมันมันมีช่องว่างตรงไหนที่ผมสามารถจะดำเนินการได้ไหม
จริงๆถ้าสัญญาจะซื้อขายที่อย่างที่ผมเรียนนะครับกรรมสิทธิ์จริงๆมันเป็นของผู้ซื้อแต่ว่าเวลาขนส่งเนี่ยสมมติเราจะไปอ้างเรื่องประเด็นข้อกฎหมายเนี่ยเขาก็ไม่รับรู้หรอกเพราะว่านโยบายบริษัทสั่งมานะ
อืม อืม
อืม
อืม
ครับแปลว่าถ้ามันเกิดเหตุลักษณะนี้ก็ทางเดียวท่านร้องเรียนแจ้งความนะครับอันไหนที่เป็นส่วนรับผิดชอบความแพ่งของขนส่ง สภาดำเนินการให้ครับ
ค่ะถามอาจารย์เจษฎานิดนึงถ้าหากเราย้อนรอยเรื่องของคดีนี้ที่มันเกิดขึ้นทั่วประเทศนะคะอาจารย์ถ้าหากเราย้อนรอยดูคดีนี้ถือว่าจับยากไหมคะเพราะเวลาที่คนจะเอาพัสดุไปส่งที่บริษัทขนส่งแน่นอนเวลาที่เราไปส่งสินค้าคุณผู้ชมเขาขอบัตรประชาชนเขา
อืมอืม
ครับ
จะมีเครื่องเนี่ยเสียบเลย
ครับ
ไปขอดูแบบนี้เป็นไปได้ไหมคะอาจารย์
เป็นไปได้ครับเจ้าหน้าที่คนที่ไปส่งอาจจะเป็นเป็นคนงานหรืออาจจะเป็นเจ้าของหรือของกิจการก็ได้แต่อย่างน้อยสุดก็มีข้อมูลที่จะสาวต่อแล้ว
ครับ
นะครับ
อืม
พอส่งไปปุ๊บแล้วก็มีการอิดเอื้อนโดยโดยวิธีการพอรับของแล้วทำหนังสือไปถึงผู้ขนส่งก็ตามเนี่ยถ้ามีการอิดเอื้อนขึ้นมาเนี่ย คนขนส่งก็จะต้องรับแล้วก็เอาเงินมาคืนอันนั้นอันนั้นเป็นเป็นทางแพ่งกันอยู่แล้วนะครับแต่ในทางของคดีอาญานี่มันมีกระบวนการในการหลอกลวงทั้งที่ไม่ได้มีการสั่งซื้อแล้วก็มีการเอาสินค้าที่ไม่มีคุณภาพหรือไม่ได้ตรงความ
อืม
เจตนารมณ์ของคนคนรับเนี่ยเอามาให้เนี่ยอันนี้มันก็มีมีกระบวนการอาจจะเรื่องของการฉ้อโกงได้ครับ
อืม ครับครับเดี๋ยวถามคุณแอมต่อนะหลังจากที่ฝั่งทางอาจารย์เจษฎาแล้วก็หัวหน้าภัทรกรไปแล้วนะฮะทีนี้เนี่ยมีคำชี้แจงของทางบริษัทเองเขาก็มีการอ้างในหนังสือนี้ว่าชดใช้เงินให้กับทางด้านผู้เสียหายณตอนนี้คือว่าคุณแอมหรือคุณแม่เองนะได้รับเงินค่าชดใช้แล้วหรือยังครับ
ค่ะได้แล้วค่ะเขาบอกว่าจะส่งเงินคืนให้ก่อนหนึ่งทุ่มแล้วเขาก็ส่งมาคืนให้จริงค่ะ
อ๋อคือถ้าจำนวนเท่าไหร่ฮะหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทหรือว่าหนึ่งร้อยห้าสิบแปดบาทนะ
ค่ะ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทค่ะ
อ๋อตามนั้นนะ
อื้อหือ ค่ะงั้นถามอาจารย์เจษฎาหน่อยพอ
อืม
เข้ามาอ่านคอมเมนต์ใน YouTube ปรากฏตกใจค่ะมีคุณผู้ชมเข้ามาแสดงความคิดเห็นเยอะมากบอกว่าเป็นผู้เสียหายเยอะมากๆแล้วบางคนบอกว่าวันนี้เพิ่งโดนไปค่ะอาจารย์คะอายุความเรื่องของแพ่งและอาญามันแตกต่างกันอย่างไรหรือว่าควรไปแจ้งความภายในวันไหนดีคะอาจารย์
ถ้าเป็นเรื่องฉ้อโกงก็ไปร้องทุกข์ ต่อพนักงานสอบสวนภายในสามเดือน
ครับ
นะครับอันนั้นก็ก็เป็นการจะให้เจ้าหน้าที่ดำเนินการเดินเดินเรื่องต่อนะครับถ้าเป็นเรื่องทางแพ่งเนี่ยถ้าเป็นสัญญาซื้อขายมันก็เป็นเรื่องของสองปี นะครับ
อืม
ครับนี่คุณแพรวฮะคุณแมวมาแลกเปลี่ยนใน
ค่ะ
YouTube นะครับบอกว่าวันนี้ก็มีมาส่งบอกราคา หนึ่งพันห้าร้อย เลยนะฮะ
โอ้
และบอกว่าก็เลยถามชื่อผู้รับนะว่าชื่อตรงกันหรือเปล่าก็เลยไม่รับเพราะว่ารู้นี่ว่า นี่คือเป็นการสั่งหรือเปล่านะแต่ว่าคนอื่นๆเนี่ยก็มีการแจ้งเบาะแสว่ามีการส่งมาจากพิษณุโลก คุณเจ้เล็กนะฮะบอกว่าเคยโดนนะเป็นที่ชาร์จโทรศัพท์หนึ่งร้อยห้าสิบบาทมาติดๆกันสามวันเลย แต่ว่าขนส่งนะดีบอกว่ามาราคาเดียวกันเลยป้าจะคืนไหมครับเราก็เลยคืนให้ผมว่ามันแปลกๆ แบบนี้ฮะหัวหน้าฮะแสดงว่าโอ้โห
โอ้
อย่างที่เรียนให้ทราบว่าสถิติมิจฉาชีพทางออนไลน์เยอะแล้วก็สูงทุกหน่วยงานเนี่ยประชาประชาสัมพันธ์วิธีสร้างภูมิคุ้มกันให้กับผู้บริโภคว่าอย่าตกเป็นเหยื่อโดยง่ายนะครับทุกอย่างเนี่ยคิดก่อนคลิกนะครับแล้วก็ในแง่ประเด็นที่ได้รับสินค้านี่อาจจะไม่ได้สั่งซื้อเลยท่านก็จะต้องระมัดระวังโชคดีเป็นสินค้าแต่ถ้าเป็นยาเสพติดล่ะ
ครับ อืม นั่นสิฮะ
นั่นสิครับอันนี้อาจจะต้องฝากเตือนด้วยนะครับ
โอ
อืม รวม้ถึงต้องฝากเตือนคุณผู้ชม ใครที่ชอบไปคอมเมนต์ชื่อที่อยู่แบบนี้ต้องระวังตัวให้ดีๆด้วยนะคะ วันนี้นะคะต้องขอบคุณนะคะ คุณภัทรกรที่บุญรัตน์ค่ะ หัวหน้างานศูนย์บริการผู้บริโภคแบบเบ็ดเสร็จสภาองค์กรของผู้บริโภคเป็นอย่างสูงขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ แต่ว่า
ส่วนอาจารย์เจษฎายังคงอยู่ช่วยเหลือกันต่อไปนะคะ
นะฮะอย่าลืมนะฮะหากว่าใครเป็นผู้เสียหายครับ คุณไปร้องได้เลยนะฮะหรือว่าแจ้งเบาะแสมาที่รายการสถานีประชาชนนะฮะ